อ้าวไม่มีหมวกให้ผมผมไม่ได้เก็บหมวก คือไม่ได้เก็บหมวก นี่อะไรอะลงตัวเปล่าอ่ะ
เอาตีได้ยังวะ
อ๋อ
ตามตัวชิดบ้านเข้าบ้านไปตัว เรียบร้อยปะ
กูได้ตัวหนึ่งแล้วกูได้ตัวหนึ่งแล้ว เออไอสัตว์
เอาเฮ้ยยังไม่หมดอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว